สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการใช้โปรแกรม Video Conference นะคะ ที่มีชื่อว่า Google Meet นะคะ เป็นโปรแกรมสังกัดของ Google นะคะ มีประโยชน์ในการใช้ประชุมกลุ่ม Conference การเรียนการสอนออนไลน์นะคะ เหมาะสำหรับนักศึกษาคณาจารย์ หรือว่าประชาชนทั่วไปที่เป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการ video conference กันไม่มีเวลาที่จะมาหากันตัวเป็นๆนะคะ ก็สามารถ video conference ได้ในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟที่นอนที่ทำงานนะคะ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้นะคะ เพื่อ present งานหรือว่า conference กันได้เลยนะคะ โปรแกรมนี้มีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่าสามารถ present ได้ทั้งไฟล์ PowerPoint ไฟล์ Word ไฟล์เบราว์เซอร์นะคะ เว็บไซต์ แล้วก็แม้กระทั่งเราทำอะไรกับ Windows หน้าจอ เราก็สามารถที่จะ present ให้เพื่อนๆดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ ประโยชน์ของโปรแกรมนี้นะคะก็คือ อย่างที่บอกค่ะ คือใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ ใช้ในการประชุมกลุ่มออนไลน์ได้นะคะ และที่สำคัญโปรแกรมนี้ก็คือไม่จำกัดเวลาในการ video conference นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับโปรแกรมอื่น อาจจะมีจำกัดเวลา อาจจะวิดีโอได้แค่ 40-60 นาที ก็จะเด้งออกจากโปรแกรมนะคะ แต่ว่าโปรแกรมนี้สามารถวิดีโอคอลได้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ ถึงจะสิ้นสุด เมื่อเราต้องการสิ้นสุด เราก็ค่อยกดหยุดเพื่อสิ้นสุดนะคะ นั่นก็คือโปรแกรม Google Meet นะคะ พอดูคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วิธีการใช้งานของเราก็คือเราต้องเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาสู่เบราว์เซอร์ของ Google Chrome แล้วนะคะ เราก็ต้องล็อกอิน Google นะคะ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่จุด 9 จุดตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มแอปพลิเคชันของ Google นะคะ เราก็จะพบแอปพลิเคชัน Meet นะคะ อยู่ตรงนี้ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ และนี่คือหน้าตาของโปรแกรมวิดีโอคอล Google Meet นะคะ เมื่อเราจะเข้าไปร่วมโปรแกรมนะคะ ให้เราคลิกที่ Join or Start a Meeting นะคะ หรือว่าถ้าของใครเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็จะเป็นเริ่มการประชุมนะคะ หรือว่าเข้าร่วมการประชุม ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมันจะเด้งข้อความให้เราสร้างโค้ดนะคะ หรือว่าชื่อเล่น หรือว่าชื่อห้องที่เราจะเข้าในการเข้าร่วมประชุมนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้เข้าร่วม เรามีโค้ดและเพื่อนให้โค้ดมานะคะ เราก็สามารถใส่โค้ดลงไปในตรงนี้ แล้วก็กด continue ได้เลย แต่ถ้าเราเป็นผู้สร้างนะคะ เราก็ต้องเขียนเป็นโค้ด แล้วเราก็จำโค้ดนี้นะคะ ไปให้เพื่อน เพื่อที่เพื่อนที่จะเข้าห้องเรียนกับเรานะคะ ค่ะเมื่อคลิก continue แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าตานี้นะคะ ก่อนเข้าห้องนะคะ ก็จะถามว่าเข้าร่วมเลยทันทีไหมหรือว่า present เลย เราก็คลิกเข้าร่วมนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าร่วมแล้วนะคะ ถ้าเราเป็นผู้สร้างเอง มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะ ว่าโค้ดห้องเราก็คือโค้ดนี้นะคะ แล้วก็มี URL ก็คือเป็นลิงก์นะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้นะคะ copy link ตรงนี้ไปให้เพื่อนได้นะคะ เพื่อที่เพื่อนจะคลิกลิงก์เนี่ยก็เข้าห้องได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเราสะดวกแบบ ถ้าสมมติว่าพวกนี้ไม่ได้ พวกนี้ไม่ได้ เข้าไม่ได้ เราสามารถมา add ตรงนี้ได้นะคะ add people ก็คือ add email เข้าไปนะคะ เราก็พิมพ์อีเมลที่เราต้องการที่จะเรียนเชิญนะคะ ได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเข้ามาแล้วในหน้านี้แล้วลิงก์ที่เราเรียนเชิญเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเข้าไปที่อีเมลเนาะพอเข้าไปที่อีเมลแล้วเพื่อนก็สามารถกดลิงก์ในอีเมลนี้เข้ามาประชุมกลุ่มในนี้ได้เลยนะคะ หน้าตาของ Meet นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือมุมนี้นะคะ เราก็จะแนะนำว่ามันเป็นแนะนำว่ามีสมาชิกเข้าร่วมแล้วกี่คนนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าสมาชิกเข้าร่วมแล้วมีใครบ้าง เราก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีใครเข้าร่วมตรงนี้บ้างนะคะ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนเข้ามาแล้ว มันจะมีวิดีโอเพื่อนนะคะ ไหลๆๆๆลงมาตรงนี้เยอะๆเยอะๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอของเราเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเผอิญว่าเราลืมเพื่อนอีกคนนึง เราต้องการเชิญ เราก็คลิกที่ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ add people ตรงนี้ได้อีกเพิ่มได้นะคะ ก็คือใส่อีเมลเข้าไป อันนี้คือตัวอย่างแถบนะคะ ข้างๆ ที่เวลาเพื่อนเข้ามาแล้ว เราจะเห็นว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะโชว์ด้วยว่าใครปิดไมค์อยู่ ใครเปิดไมค์อยู่นะคะ โปรแกรมนี้ถ้าใครเป็นคนพูดนะคะ มันก็จะเด้งขึ้น เรามาดูแถบข้างล่างกันนะคะ ว่าแถบข้างล่างนี้มีอะไรบ้างนะคะ แถบข้างล่างนี้จะมีตรงนี้จะเป็นชื่อห้องของเรานะคะ ว่าเป็นชื่อห้องอะไร ก็คือโค้ดห้องนั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีลิงก์นะคะ ที่เราสามารถ จะ add เพื่อนให้เพื่อนนะคะกดลิงก์นี้ได้ก็คือเรา Copy ไปให้เพื่อนเองอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือไมโครโฟนนะคะ เราสามารถปิดเปิดไมโครโฟนได้ในขณะที่เรากำลังร่วมประชุมกลุ่มกันอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการที่จะให้เสียงแวดล้อมของเรารบกวนเพื่อนในขณะที่เพื่อนกำลัง present หรือว่าคุยงานนำเสนออยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถปิดไมค์ไว้ก่อนได้นะคะ เพื่อที่จะให้เกียรติเพื่อนนะคะในการ present เพราะว่าถ้าเรายังเปิดไมค์อยู่เผื่อบางทีมีเสียงรถเสียงหมาเห่าหรือว่าเสียงเพลงนะคะ ที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยที่มันเป็นเสียงรบกวนอื่นๆ เข้าไปแทรกในระหว่างที่เพื่อน present อยู่มันก็จะทำให้การ present นั้น ไม่มีสมาธินะคะ แล้วก็คนฟังที่อยู่รอบนอกอยู่ก็จะเกิดเสียงแทรกที่ไม่ดี เราก็เลยต้องปิดไมค์นะคะ เมื่อเราต้องการที่จะพูดหรือว่า present นะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดไมค์อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ วิธีการปิดไมค์ก็คือคลิกที่ตรงนี้เลย อันนี้คือปิดไมค์นะคะ จะเป็นปุ่มสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแสดงที่หน้าจอเราแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ตรงมุมขวาก็คือเราปิดไมค์อยู่ นี่ตรงนี้ก็ปิดไมค์อยู่ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นลักษณะเดียวกัน ถ้าเพื่อนคนไหนปิดไมค์นะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อันนี้เปิดไมค์นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่มวางสายนะคะ ก็คือออกจากการ conference ครั้งนี้ไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือปิดกล้องนะคะ นี่ อันนี้ปิดกล้องเราไม่เห็นหน้าตานะคะ ส่วนแถบนี้นะคะก็คือแถบ ปุ่ม Subtitle นะคะ แต่ว่า Subtitle มันจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราน่าจะตั้งค่าได้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ศึกษาดูว่าตั้งค่าแบบไหน ตัวนี้คือปุ่ม Present นะคะ ก็คือเวลาที่เราจะ Present งาน เราสามารถ Present ได้ 2 แบบนะคะ ก็คือ Present ทั้งสกรีนนี้ก็เลยก็คือทั้งหน้าจอนี้เลยนะคะ คุมไปทั้งหมดนี้เลย แล้วก็ Present เฉพาะหน้าต่างที่เราต้องการ Present นะคะ ก็คือเฉพาะ PowerPoint เฉพาะ Windows Microsoft Word หรือว่าเฉพาะ เบราว์เซอร์ที่เราต้องการจะให้นำเสนอแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวจะคลิกให้ดู นี่ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเรา จะ present หน้าต่างไหนนะคะ อย่างเช่น อันนี้ PowerPoint เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นคำว่า แชร์นะคะ ตรงนี้ว่าเรากำลังแชร์หน้าต่างนี้อยู่นะคะ เราต้องการหยุดแชร์ไหม ถ้าเราหยุดแชร์เราก็คลิกที่ตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะซ่อนตัวนี้ก็ได้นะคะ สำหรับการนำเสนอ PowerPoint นะคะ มีเทคนิคว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเสนอไปด้วย แล้วก็เห็นหน้าเพื่อนไปด้วย ให้เรามาคลิกที่ปุ่มมุมมองการอ่านข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ย่อลง ย่อ Windows ลงให้มันเล็กลงนะคะ เราก็จะเห็นหน้าจอเพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาคลิก หน้าจอที่เรานำเสนอนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สามารถนำเสนอได้เลยนะคะ โดยคลิกตรงนี้ เราก็สามารถใช้เมาส์ชี้ชี้ชี้เวลานำเสนออย่างนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ และถ้าเราต้องการหยุดนะคะ ไฟล์นี้เราเสนอเสร็จแล้ว เราก็คลิกหยุดการแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะกลับมาอยู่หน้าจอนี้เหมือนเดิมนะคะ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราต้องการที่จะบันทึก การ conference นะคะ การเรียนการสอนครั้งนี้ไว้ดู ในครั้งต่อไปนะคะ เราก็สามารถบันทึกได้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ สุด แล้วจะมีคำว่า record meeting นะคะ ให้คลิกที่ว่า record เลย กด accept นะคะ มันจะขึ้นโหมด record ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามันจะ record มันจะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ตอนนี้มันยังโหลดอยู่ นี่ค่ะ record แล้ว มันก็จะ record ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะสั่งให้มันหยุดนะคะ ถ้าเราต้องการให้หยุดนะคะ เราก็คลิกที่ตรงนี้ที่เดิมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิก stop นะคะ แล้วเขาก็จะถามว่า เราจะ stop จริงไหม แล้วก็ record ที่เรา stop เสร็จเนี่ย มันจะเซฟไว้ใน Google Drive ของเรานะคะ ไปแล้วนะคะ เราหลังจากที่เรา stop เสร็จแล้ว ถ้าเราไปเปิดดูไฟล์ทันทีนี้จะยังไม่เห็นนะคะ คือเราต้องรอว่า ให้มันอัปโหลดเสร็จก่อน พอมันอัปโหลดเสร็จแล้วมันจะเด้งข้อความในอีเมลว่าอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะไปเปิดดูไฟล์ย้อนหลังได้นะคะ สำหรับการดูไฟล์ที่ โปรแกรม MEET อัดไว้นะคะ ก็คือเข้าไปที่ Google Drive นะคะ แล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์นี้นะคะ โฟลเดอร์ Meet Record นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเห็นไฟล์ที่เรา Record ไว้นะคะ แล้วคือเราสามารถนำมากดดูย้อนหลังได้ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็เอาไปดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ แนะนำปุ่มแถบนี้นะคะ 3 ปุ่มนี้ อันแรกก็คือ Record Meeting อันที่ 2 คือเป็น Layer ในการแสดงนะคะ ก็คือให้เราคลิกตรงนี้ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นให้เราเลือกสไตล์การนำเสนอของเราเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบนำเสนอแบบใหญ่ๆเลย แล้วในนี้ก็จะเป็นวิดีโอของเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ขอบๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์นำเสนอแบบอย่างเดียวเลยไม่เห็นหน้าเพื่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบนำเสนออยู่แต่ว่าจอเล็กนะคะ แล้วก็เห็นหน้าเพื่อนๆอีกใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้คือเลือกตามใจชอบเลย หรือว่าจะกด auto นะคะ เพื่อที่จะให้โปรแกรมมัน run เองว่ามันจะนำเสนอแบบไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะนำเสนอเป็น full screen นะนี่ก็ setting นะคะ แล้วก็เราสามารถใช้การโทรได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นโทรประชุมสายก็ได้นะคะ ไม่ใช่วิดีโออย่างเดียว เป็นโทรชุมสายก็ได้ค่ะ ในแถบข้างบนนะคะ ก็ยังจะมีอีกตัวช่วยหนึ่งก็คือการแชท การแชทนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนกำลัง present อยู่ แล้วเราไม่ต้องการที่บอกว่าจะเปิดไมค์แล้วรบกวนเพื่อนเงี้ย เราสามารถแชท คลิกมาแล้วก็แชทแล้วก็พิมพ์ไปก็ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์เข้าไปแบบนี้ แล้วมันก็จะโชว์ข้อความ เพื่อนๆทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าใครเป็นคนพิมพ์ แล้วก็พิมพ์คำว่าอะไรนะคะ แล้วก็จะมีการตอบโต้กันได้ด้วยนะคะ ระหว่างที่เพื่อนนำเสนออยู่ ถ้าเราไม่ต้องรบกวน ไม่ต้องการที่จะใช้เสียงรบกวนนะคะ เราก็ใช้โหมดนี้ได้ด้วย โหมดแชท นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการแชทนะคะ ในระหว่างที่เพื่อนกำลัง present อยู่ นี่ก็คือแถบแชท ก็จะบ่งบอกว่าใครนะคะ เป็นคนแชทมา เราก็สามารถโต้ตอบได้นี่ค่ะ โดยรวมของการใช้โปรแกรม Meet นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะนำเสนอไฟล์ Word ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นเหมือนกันเลยว่ากำลังแชร์หน้าต่างของคุณอยู่เนาะ และทีนี้ไฟล์ Word ในการนำเสนอแบบเห็นหน้ากันอีกเหมือนเดิม เราก็ทำเป็นมุมมองการอ่านเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วเราก็ย่อส่วนลง มันก็จะเห็นเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เราก็จะนำเสนอในลักษณะนี้ หน้าจอนำเสนอมันก็จะเหมือน PowerPoint เลย มีให้คลิกถัดไปด้วยนะคะ แบบนี้เราก็สามารถนำเสนอได้ เราก็สามารถชี้ชี้ชี้เพื่อนำเสนอนี้ได้นะคะ แล้วเราก็หยุดการนำเสนอ เพื่อให้เห็นว่าอีกหมวดโปรแกรมนำเสนออีกอันนึงนะคะ ให้เห็นชัดว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะเอาให้ดู ก็คือการนำเสนอหน้าจอที่เรา present ไม่ว่าเราจะเปิดไปหน้าไหนนะคะ เราก็จะ present ไปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าเลือก Windows แต่ว่าอันนี้คือเสนอทั้งหมดทั้งหน้าจอเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่น อันนี้ก็คือแบบว่ามันเป็นหน้าจอเดียวกันเนาะ มันก็จะนำเสนอสกรีนเนี่ย เวลาเราเปิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นเหมือนกันหมดเลยแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรม MEET นะคะ ก็ถ้าพูดถึงนะคะ มีข้อดีก็คือหน้าตามันใช้ง่าย แล้วก็สามารถรองรับผู้เข้าร่วม conference ได้ถึง 50 คนเลยนะคะสำหรับโปรแกรมนี้ แล้วก็ได้ทั้งภาพทั้งเสียง ได้ทั้งการนำเสนอไฟล์ต่างๆนะคะ สามารถนำไป video conference ได้กับทุกๆที่ไปได้ทุกๆที่นะคะ เราสามารถโทรได้ด้วยนะคะ เป็นโทร conference ได้ด้วย แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้กับโปรแกรมอื่นได้นะคะ สามารถใช้กับแพลตฟอร์มอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก Android เบราว์เซอร์อื่นๆ iOS นะคะ ในแอปพลิเคชันนี้ก็ยังมีอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่เราสามารถใช้ video conference กันได้เหมือนกันนะคะ สะดวกง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะโควิด 2019 เราไม่สามารถที่จะมารวมตัวกันได้ เราก็สามารถ video conference ผ่านอันนี้ได้นะคะ เราสามารถตอบโต้กันได้ทันทีได้เลย แล้วก็สามารถนำเสนองานได้เลย เหมือนกัน เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ด้วยกันค่ะ สำหรับโปรแกรม Meet นะคะ ก็จะมีข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะบอกกันก็คือ ถ้าเป็นอีเมลคนละนามสกุลอย่างเช่น @kkumail.com หรือว่า @kku.ac.th นะคะ ถือว่าอยู่คนละกลุ่มกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้โค้ดอันเดียวกัน โค้ดอันเดียวกันก็จริงค่ะ แต่ว่ามันจะคัดเลือกคนที่นามสกุลเดียวกันเข้าห้องเดียวกัน แต่ถ้าคนละนามสกุลจะเข้าไปอีกคนละห้องนึงนะคะ คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเชิญคนละนามสกุลเข้าด้วยกัน เราจะต้องเชิญด้วยลิงก์หรือไม่งั้นก็เชิญด้วยอีเมลนะคะ ถึงจะสามารถ เชิญคนที่อยู่คนละนามสกุลเข้าในห้องเดียวกันได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ถ้าสมมุติว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะคะ การ conference ครั้งนั้นก็จะติดติดขัดขัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาสถานที่ที่มีอินเทอร์เน็ตที่ดีพอนะคะ ถึงจะสามารถ conference ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอการใช้ video conference นะคะ โดยโปรแกรม Google Meet นะคะ ไว้เพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ